แก อ้าย เดนมาคือเราไม่ได้มาแบบนานมากนะคะทุกคนสวัสดีทุกคนนะคะ อยู่กับวานะคะ ก็ห่างหายไปนานกัน reaction นะคะ แล้วอยู่กับเพื่อนมอสซี่นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นจอ pop up ตรงนี้นะคะ ก็ มอสนะคะก็จะมาร่วมดูกันพร้อมๆกันนะคะจะฟังมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
สวัสดีค่ะ
ฟังจากคอนเสิร์ตมาแล้วนะมอสเนาะ เออ ประมาณนั้น
ถูก ต้องบอกว่าเรา react กันตั้งแต่สมัยยังเรียนไม่จบจนตอนนี้ต่างคนต่างมีงานทำกันแล้ว
จบแล้ว แล้ววันนี้ก็คือแบบ
ถูก
แอบหม่อมหม่อมนิดนึง เพราะว่าแบบเพิ่งอาบน้ำเสร็จหน้าสด
คุณแม่มาแล้วคุณแม่มาแล้ว
ว้าว
อีก 5 วิ
Oh my gosh AI มาก พี่ เอาอันนี้ดีกว่าเอาอันนี้เอาอันนี้
ก็คือเปิดมาเป็นแบบเหมือน teaser เลย
เออเหมือน teaser เนี่ย
ที่ดอก นิวไวท์มาก
เท่ว่ะ
ว้ายที่เป็นนี่ เจ๊เกียวฉัน
โอเค ยุโรปมากเนาะ
ถูก
ยุโรปมาก
รู้แบบว่า
ทำไมมันวิ่งเร็วด้วยอ่ะ แปลกใหม่มากนะ
ว้ายลิซ่าสวยมาก
อืม
ว้ายที่สุดแรงมาก
ลูกเล่นเยอะมาก
ว้ายมีความเป็นเอเชียนะ
เหมือนจะสื่อว่าเพลงหูแตกแล้วแบบ อย่างนี้ได้ปะ
เออ
โอ้ยคิดถึงแว็บแบบนี้จัง นี่สวยเวอร์ อันนี้ลุคในเขาเรียกว่า
เลิศ
concept photo
ว้ายอะไรใหม่
ไหนดูซิชินุกเล่นอะไรชินุกเล่นอะไร Oh my god คิดถึงมาก Blackpink in the area
ว้า ว อีดอก อะไรใหม่ๆเพิ่งเคยเห็น
ชอบมากฝ่อมาก จำ อะไร อ่ะ MV ให้กี่คะแนนเอา
อีดอกเป็น
MV ให้กี่คะแนนอะ
MV ฉันให้ประมาณ9ส่วนตัวชอบเพราะว่าไม่เคยเห็นอะไรใหม่ๆแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ ท่อนฮุกของ Blackpink ไม่มีเต้น
เออ
เออเป็นอะไรที่แบบ เหมือนว่าเนี่ยคือแบบเหมือนมันแหกอะไรมาหมดเลยทั้ง CG ทั้งแบบ
เพราะว่าอะไรเขา shutdown ไปแล้วนะคะ
มันชัด shutdown ชัดความเป็นแบบ Blackpink generation เก่าไปแล้ว
เออ คือหมายถึงว่าต้องบอกก่อนว่า
เลย
ครั้งล่าสุดถ้าเป็นแบบเอานับตามแบบเขาเรียกว่าอะไรนะอัลบั้มก็จะเป็น Shutdown ที่สุดท้าย เออคำล่าสุดแต่ว่าถ้าเป็นแบบนับตามเองนี่ก็จะเป็น
อืม
The Girls นะคะก็ คือเราก็เต้น Shutdown กันมาก็มันห่างมา2 ปีแล้วคิดเอาแล้วกันนะว่าแบบตั้งแต่เรียนยันตอนเนี้ยจบแล้วก็คือแบบเพิ่งคำตอนเรียนจบ ซึ่งนานมาก
ถูก
เออมันก็เป็นความแบบ
เลิศ
คิดถึงอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ได้ feel ใหม่นี่ชอบ MV รู้สึกว่ามันค่อนข้างแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ถูกคิดถึง
มีความรู้สึกใหม่ๆ เออพูดไม่ถูกมันเป็นแบบเหมือนแบบปรับตามโรคอ่ะ
อือหือ
<laughs> ไม่ใช่โรคสิโล
<laughs>
กคือแบบ AI generate อะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบ
เออ ถูก
ทุกอย่างมันดูแบบแงะงุงี้อะไรอย่างเงี้ยมันแบบใช้ได้เยอะขึ้น CG ซีเจออะไรอย่างเงี้ยถือว่าสวยจัดเต็ม
อืม ใช่ มีความเป็นหนังฮอลลีวูดที่แบบเป็นหนังเอเชียในฮอลลีวูดนิดหน่อยมีความแบบ represent ความเป็นเอเชียอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวนี้ก็ชอบ
เออ แต่นี่
จะชอบไว้
บอกเลยว่าไม่ใช่ครั้งสุดท้ายแน่ๆนี่รู้คุณแม่แอบบอกในคุณแม่แอบบอกใน MV
ถูกเดี๋ยวไปเจอกันที่คอนอยู่แล้ว
คุณแม่แอบบอกใน
อะไรนะ
MV นี่แอบเห็น
แอบอะไรนะ
แอบเห็นรู้เลยไม่ใช่ครั้งสุดท้ายแน่ๆทำตัวเป็นแมวเก้าชีวิตกันขนาดนี้
ไม่ใช่ครั้งสุดท้าย
เพราะว่าแบบทุกคนมีการเกิดแก่เจ็บตายกันใน
แน่นอน
MV ก็แบบรู้สึกว่ามันน่าจะไม่ใช่ละ น่าจะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายนะคะทุกคนก็ ยังไงนะคะวันนี้ก็ฝากไปปั่น MV กันให้ครบ100 ล้านวิวด้วยนะคะวันนี้กับมอร์แกนนะคะก็ขอบคุณค่ะบ๊ายบายนะคะ
สาธุค่ะ